ทำอะไรลูกหืมไทเกอร์ทำอะไร ไทเกอร์ทำอะไร บุญเหลือ บุญเหลือ ทำอะไรอยู่บนหลังคาลูก ทำอะไรเนาะทำอะไร อืม น้ำแข็ง น้ำแข็งเดินมาลูกมานี่มานี่มานี่ ใครหลับนะชัยธวัฒน์หลับ น้ำแข็ง บัวแก้ว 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 โอ้ เนี่ยไทเกอร์สุดหล่อไทเกอร์ครับ